สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูขวัญจะมาทดสอบความสามารถในการอ่านและการเขียนของนักเรียนนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นการทดสอบฉบับที่หนึ่งคือการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มทำการทดสอบความสามารถในการอ่านและการเขียนกันเลยค่ะ สำหรับการอ่านนะคะ มีคำชี้แจงก็คืออ่าสิ่งที่จะใช้วัดนักเรียนก็คือเป็นเครื่องมือคัดกรองความสามารถในการอ่านและการเขียนนั่นเองนะคะ คำชี้แจงของความเครื่องมือทดสอบความสามารถในการอ่านและเขียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ หนึ่ง เครื่องมือคัดกรองฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อคัดกรองความสามารถในการอ่านและการเขียนของนักเรียนนะคะทีนี้เครื่องมือคัดกรองฉบับนี้มีสอง อ่ามีสองฉบับด้วยกันนะคะ ฉบับที่หนึ่งการอ่านแบ่งออกเป็นสองตอนนะคะ ตอนที่หนึ่งการอ่านออกเสียงเป็นการวัดความสามารถในการอ่านออกเสียงคำของนักเรียนนะคะ ส่วนตอนที่สองการอ่านรู้เรื่องนะคะ เป็นการวัดความสามารถในการจับใจความสำคัญและแสดงความคิดเห็นและคาดคะเนเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่านนะคะอ่าอันนี้คุณครูก็พอจะสอนเป็นแนวทางให้นักเรียนแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาสู่ แบบทดสอบฉบับที่หนึ่งเรื่องการอ่านกันเลยนะคะ ฉบับที่หนึ่งการอ่านตอนที่หนึ่งเป็นเรื่องของการอ่านออกเสียงนะคะ ลักษณะของเครื่องมือก็คือคุณครูเนี่ยกำหนดคำมาให้ยี่สิบคำนะคะยี่สิบคำนี้เลยให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำใช้เวลาสิบนาทีนะคะอ่ะ โดยเนี่ย สิบอ่ายี่สิบคำนี้ใช้เวลาแค่สิบนาทีนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีหน้าที่มันชัดๆกว่านี้เลยนะคะ นี่คือยี่สิบคำที่นักเรียนต้องอ่านนะคะนักเรียนสามารถจะกดหยุดคลิปวิดีโอ ไว้ที่หน้านี้แล้วอ่านมาทีละคำโดยขอความร่วมมือผู้ปกครองถ่ายวิดีโอมานะคะถ่ายวิดีโอมาตั้งแต่คำที่หนึ่งที่นักเรียนอ่านนะคะ อ่ะ ทีนี้การอ่านเนี่ยไม่สะกดนะคะตอนนี้เราทดสอบการอ่านเป็นคำอยู่นักเรียนไม่สามารถจะหยุดสะกดคำได้นะคะสมมุติคำที่หนึ่งนักเรียนอ่านเสร็จแล้วคำที่สองคำที่สามคำที่สี่พอคำที่ห้านักเรียนหยุดสะกดคำที่ห้านักเรียนก็จะไม่ได้คะแนนเลยนะคะอ่ะ ทีนี้อ่านไปเรื่อยๆจนครบยี่สิบคำ เสร็จแล้วพวกเราก็ส่งวิดีโอมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ ทีนี้ฉบับที่หนึ่งการอ่านเนี่ยมีสองตอนเมื่อกี้คือตอนที่หนึ่งคืออ่านออกเสียงคำยี่สิบคำใช่ไหมคะทีนี้ฉบับที่สองคือการอ่านรู้เรื่องก็คือให้นักเรียนอ่านคำจากเรื่องที่กำหนดให้แล้วตอบคำถามโดยเขียนเครื่องหมายกากบาททับตัวอักษรกอไก่ขอไข่หรือคอควายหน้าคำตอบที่ถูกต้องใช้เวลายี่สิบนาทีตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะมีแบบทดสอบแจกไปให้เด็กๆวันที่สิบหกสิงหานะคะคุณครูจะแจกไปให้นะคะอ่ะอันนี้ก็นักเรียนยังไม่ต้องทำอะไรแปลว่าตอนนี้เนี่ยนักเรียนทำเฉพาะอ่านออกเสียงนะคะแล้วก็ผู้ปกครองก็ส่งวิดีโอการอ่านออกเสียงมาเพื่อที่คุณครูจะได้ให้คะแนนไปก่อนนะคะ อ่าสำหรับฉบับที่หนึ่งก็มีง่ายๆเพียงแค่นี้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่ฉบับที่สองนะคะ